สวัสดีค่ะพวกเราเดอะแก๊ง
สวัสดีค่ะ วีคิสไม
วันนี้เรามาในลุคของซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ แต่แม่มดซุปเปอร์ฮีโร่อะไรคะ
ไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ แต่เป็นวายร้าย
ซุปเปอร์ฮีโร่ดำ วิชาแมงมุมพิฆาต วันนี้เราจะมาเล่น
หอคอยถล่มกันนะคะ
หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คืออะไรนะน้อง
ใช่
Tower collapse
Tower collapse นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรา
ไปเล่นกันเล
เราไปชมกันเล
ย
ย เย้ ต่อเลย
เขาก็จะมี
ค่อยๆ
เสาไว้ให้นะคะ แล้วก็มีจานให้ด้วยเนาะ
อันนี้ครับเอาจาน
จานที่เราไว้กินข้าว
ไม่ใช่นะคะเขามีรูไว้ให้พวกเรา
อันนี้เป็นตัวอาคารค่ะไว้เป็นตัวฐาน
ใช่แล้วครับนี่ค่ะ
ต่ออันนี้หลักขึ้นไป
แล้วก็มีนี่ค่ะ
นี่แล้วก็จะต่ออย่างนี้นะครับไม่ใช่แล้วครับ
ก็กะว่าเรา ตอนนี้พี่เมียวเขาก็กำลังต่อหอคอยขึ้นไป6ชั้นนะคะ
แบบนี้ค่ะ
เพื่อจะได้เล่นกันเนาะ
แล้วก็จะมาอธิบายสีกันรอครับ
มันหวาดเสียว มากอะ
นี่อธิบายสีรอ
แต่ว่าสีดำคือพาน
ไม่ใช่ถอดฐานหรอ
ไม่ใช่ ไม่มีสีดำ
นี่ไงดำ
ไม่สีดำในนี้ไม่มี
ใช่งั้นเราก็ต้องผ่าน
ค่ะ ตอนนี้พี่มิวก็เรียงหอคอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 ชั้นค่ะ ก็กติกาก็คือ เราจะมีลูกเต๋าค่ะแบบนี้ ถ้าทอยแล้วออกสีไหน อย่างอันนี้ออกสีเขียวนะคะ เราก็ค่อยๆถอดตัวสีเขียวออกมาทีละ1ตัวไปเรื่อยๆค่ะ เราจะมาดูซิว่า ใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ
น้อยออก คนหนึ่ง
น้องดาวคนแรก
ชุบ
คนสอง
คนสามเย้
ดีใจอะไรประมาณนู้นงั้นเราจะเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
สีม่วงค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
โอ้โนอย่าพังอย่าพังมือเวียสัน
ราศี
ดำผ่าน
อุ๊ยสีเขียวค่ะ
เขียว
เขียวไม่ได้ขออันนี้ค่ะ
โอ้ยล้มแน่
ลงเบาๆ
ลม
น่าแย่ล้มแล้ว
ล ม ล้ม เป็นไรไหม เหลืองค่ะ
ลงแน่เลย ต่อไปตามผมนะครับมันจะล้มหรือไม่มาชมกันเลย
อุ๊ย
เหลือง
เหลือง
ลาลาลาเหลือง ขอแลกเหลือง
เหลืองแล้วก็น้อง
ผมชนะใครบอกว่าพี่ผม
ต่อไปตาน้องดาวนะคะ สีดำ
ฟ้า
ฟ้า
เอาได้ด้วย
ด้วยพลังแห่งแม่มดโอมจงไม่ล้ม
ชา
รอดค่ะเห็นไหม
สีเขียว
เขีย ว
อุ้ย
เฮ้ยโดน
แค่โดนทีนี่ก็
แค่โดนทีที่ก็เสียวนะครับ
ล้ม
ล้มแน่คุณน้องต้นน้ำสู้
ล้มแน่ล้มแล้ว
ยัง เอามาเดียวไม่เป็นไร
ๆเจอกันเลย Supergirl จงไม่ล้ม ไม่ล้มนะไม่ล้มอมเพียง ม่วงม่วงม่วง อุ้ยอย่าล้มสิเธอ
ได้ด้วย ตบมือค่ะ อยากแล้ว
เชิญค่ะพี่มิ้ว
แดง
เอา
อ่า
แดง หยิบเลยนะน้อง
ผมต้องแพ้ให้ผมต้องแพ้ไม่ได้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย รอดเฉย
ได้
สีเหลือง
เหลืองค่ะตรงไหน
เหลือง
ค่ะตอนนี้นะคะน้องดาวก็ได้สีเหลืองแล้วน้องดาวก็เลือกตัวนี้ค่ะแล้วซึ่งเป็นตัวที่รับน้ำหนักของคานทั้งหมดเรามาลุ้นกันสิว่าน้องดาวจะรอดไม่รอดค่ะ หยิบเลยค่ะน้องดาว หยิบเลย อ่ะ
ล้ม ล้มล้มไม่ล้ม
อุ้ย
ออกไปนึง
แต่ว่า
น้องดาวรอดค่ะ เรามาดูกันสิว่าแม่มดจะรอดตามน้องดาวไปหรือเปล่า
นี่ค่ะ
น่าจะ
มา
ลูกเต๋า
ไม่รอด
ลุ้นน้องดาวยังไม่ครบสีพี่มีแต่สองสีเนี่ย
ผมเหลือแค่สีม่วง
ที่เหลือแค่
กับสี
เขียวค่ะ
เขียว
เอาตัวนี้ค่ะ
โอ้ my god
รอดค่ะ ต่อไป
คุณน้องต้นน้ำ
Spiderman
Spiderman ต้องรอดให้ได้ ผมขอเลือกสีแดงอันนี้ครับ ล้มแล้วน้องต้นน้ำ
ข้างบนลมเอียงแล้ว
ว้าวชนะ
เอาดีสิครับ ยังไง เอ้า พี่ไม่เคยดีว่าก่อน
เนี่ย
ดีด
นะ
เบา
ไม่เบาป่ะไม่ต้องแล้ว ตอนนี้น้องต้นน้ำหรือ Spiderman ของเราตกรอบแล้วนะคะ เหลือแม่มดน้อยกับน้องดาว
Supergirl เราจะมาดวลกันสิว่าใครจะเป็น The Winner
ผู้ชนะนั่นเอง ยิงชุบ
ชนะคนแรก
ชนะคนแรกพี่มือก่อน
ชนะค่ะ สีดำค่ะ
ผ่านค่ะ
<laughs> สีเหลืองค่ะ
เหลืองค่ะ ผ่านค่ะตบมือค่ะ
ค่ะต่อไปนะม่วงค่ะ
ม่วง
อันนี้ค่ะ
โอ้โน
วางเองลงเองหรือเปล่า
จะใกล้สีฟ้าอยู่แล้วค่ะพี่มิว ดึงออกมาเลย สีฟ้าค่ะ
มันอยู่ยังไงปล่อยอยู่อย่างนั้นเนี่ย
Oh no! Oh no! สำหรับเกมนี้แม่มดก็เป็นฝ่ายชนะไปนะคะ หรือพี่มิ้วนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เทปนี้เราก็สนุกสนานกันพอสมควรนะคะ ถ้าใครอยากให้พวกเราเล่นอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ
คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ วันนี้น้องดาว พี่มิว และน้องต้นน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe
กด subscribe
พวกเราด้วยนะครับ
พวกเราด้วย สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
นะครับบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย
love love
love love นะ
love love นะคะ
นะคะ
คะ